เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหยียบแผ่นดินนะครับของนักเที่ยวชาวต่างชาติ พูดง่ายๆว่าก็คือค่าธรรมเนียมในการเดินทางเข้ามาในประเทศของนักเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเอง เดินทางเข้ามาแล้วเราก็มีค่าธรรมเนียมนะหรือภาษาสื่อก็บอกว่าค่าเหยียบแผ่นดิน เขามาแล้วเนี่ยยังต้องไปเก็บเขาเหรอเก็บเท่าไหร่นี่ครับท่านผู้ชม ถ้ามาทางอากาศก็คือนั่งเครื่องบินมานะครับ300 บาทต่อคนต่อครั้ง มาครั้งหนึ่งกี่วันก็ไม่รู้ว่าคนหนึ่ง300นะครับถ้ามาทางบกขับรถมาทางด่าน หรือทางน้ำทางเรือก็150 บาทต่อคนต่อครั้ง เก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมีข้อยกเว้นนักการทูตกงสุลหรือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาประกอบอาชีพในไทยมันก็ต้องมาบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็เด็กที่อายุไม่เกิน2 ขวบค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยก็หรือค่าธรรมเนียมในการเดินทางเข้าประเทศของนักเที่ยวชาวต่างชาติ พอได้มาแล้วคนละ300คนละ150ก็มาบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว นะครับเพื่อมาส่งเสริมการที่มาพัฒนาการท่องเที่ยวนี่แหละที่สำคัญ นะครับก็มาจัดทำประกันภัยให้กับนักท่องเที่ยวเองนี่แหละ เวลานักเที่ยวชาวต่างชาติมาแล้วเกิดมาประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ เนี่ยก็มีค่ารักษาให้ หรือ ถ้าเกิดเหตุร้ายจริงๆจนเสียชีวิตนะครับเราก็มีค่าใช้จ่ายในการนะครับนำศพเนี่ยส่งกลับประเทศให้ด้วย ปีๆเนี่ยนะใช้งบ 300-400 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมไม่น้อยนะ 300-400 ล้านบาทเพราะฉะนั้นก็เอามาเป็นค่าธรรมเนียม เก็บเขาและคนละ300คนละ150ก็มาทำเป็นประกันภัยให้ และอย่านึกว่าประเทศไทยเก็บประเทศเดียวไม่ใช่ณปัจจุบันเนี่ยมีประเทศต่างๆเก็บค่าธรรมเนียมแบบเนี้ย40 ประเทศ บางประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ไปชาร์จค่าโรงแรมเลย ก็คือเข้ามาแน่นอนคุณมาเที่ยวคุณต้องมาพักโรงแรมเขาก็บวกนะครับไปในค่าห้องเลยแต่ละคืน บางส่วนเขาก็จัดเก็บเป็นค่าธรรมเนียมรายวัน ประเทศไทยในสุดยอดอยู่แล้วนะครับในเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าแต่ละปีเราใช้งบตรงนี้หลายร้อยล้านก็จัดทำเป็นประกันภัยให้เลย พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวก็ยังมีข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมไปดูข้อมูลของททท.นะครับเขาก็จะสรุปจำนวนนักท่องเที่ยว ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนข้อมูลล่าสุดนี่เป็นข้อมูลของเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นะครับ เดือนธันวาคมปี 65เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ย2,200,000 คนโอ้โหเดือนเดียว2 ล้านกว่าคน นะครับมาจากอีสเอเชียเนี่ยนะครับประมาณ1,100,000 คนก็แถบประเทศไทยแถบอาเซียนแถบจีนญี่ปุ่นแถบนี้แหละนะครับมาจากยุโรปเนี่ย600,000 คน แล้วก็มาจาก South Asia เนี่ย 180,000 คน South Asia เอเชียใต้เนี่ยนะครับแถบอินเดียอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ และทวีปอเมริกา อีกประมาณ 120,000 คน ทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ นะครับ รวมแล้วเดือนเดียว2ล้าน2แสนคน นะครับ พอมาดูข้อมูล รายประเทศนะครับนี่ของธันวาคมนะ มาเลเซียเนี่ยประมาณ 390,000 คนนี่มากที่สุดเลย ปีที่แล้วเนี่ยนักเที่ยวชาติที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยมากสุดคือมาเลเซีย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกต้องบอกงี้นะครับ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมาเลเซียเนี่ยเป็นชาติที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยมากเป็นอันดับ 2 อยู่แล้วรองจากจีน ปีที่แล้วจีนเนี่ยเขายังไม่ได้ออกนอกประเทศกัน เพราะฉะนั้นมาเลเซียเป็นอันดับหนึ่งอันดับ 2 เป็นรัสเซียครับ 170,000 คน และอันดับ 3 อินเดียครับ 150,000 คน และอันดับ 4 สิงคโปร์ 130,000 คน และอันดับ 5 เกาหลี 130,000 คน นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหยียบแผ่นดินของนักเที่ยวชาวต่างชาติได้มาแล้วเอามาพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวที่สำคัญก็คืนให้กับนักท่องเที่ยวนั่นแหละทำเป็นประกันภัยให้กับเขา